นี่เราก็จะแบ่งปูนออกมาครับ แล้วเราก็จะ เอามือจับไว้หน่อย ป้ายเบาๆครับ เราจะป้ายไปหนึ่งครั้งก่อนนะครับ ป้ายไปหนึ่งครั้ง ป้ายให้ทั่วไปหนึ่งครั้ง เพื่อให้ ตัวปูนเนี่ย ไปยึดกับสามเหลี่ยมทำให้มันไม่ยุบตัวลงครับจะป้ายเป็นจุดไว้ เราทำเราต้อง นี่คือก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะป้ายให้เต็มครับ จะป้ายให้เต็ม ให้เต็มสามเหลี่ยมเราเลย เราจะป้ายครับ นี่เราต้องมือเบานิดๆนะครับ แต่สำหรับ คุณพ่อบ้านแม่บ้านที่ทำเองเราก็ ไม่ต้องไปซีเรียสครับ นี่แล้วก็ป้าย ป้ายมาหรือ นี่ครับป้ายให้เต็มครับ ป้ายให้เต็มไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวอันนี้หน้างานเราอยู่ที่ สระบุรีนะครับ เป็นงานห้องน้ำ ให้กับลูกค้า อ้าวอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็ปาดหัวหน่อยนึงนะครับรูดหัวหนึ่งตอนนี้เราต้องรอให้ ให้ปูนตัวนี้เซฟตัวครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมา เชนครับ เชนกับเฟี้ยมที่เราทำไว้แล้ว โอเคครับอันนี้คือไม้เชนไม้เชนก็คือไม้สักครับที่ทำขึ้นมาเป็นรูปสามเหลี่ยม เดี๋ยวเราก็จะเชนการเชนนี่ เชนเพื่อไม่ให้เฟี้ยมเราแตกครับ ครับแล้วก็จะทำให้เฟี้ยมคมด้วย นี่ปึ๊บเราทำอย่างนี้ครับ แล้วก็เชนเลย คือแล้วแล้วแต่นะครับว่า ช่างจะถนัดแบบไหนบางช่างอาจจะใช้สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเชนเลยแต่ทางเราใช้ไม้เชนครับ นี่ครับก็จะทำให้เฟี้ยมเราคมแล้วก็จะไม่ไม่แตกครับ ไม่แตกเป็นปากนก อ้าว นี่ครับ จบครับเนี่ยแล้วก็เฟี้ยมเราก็จะสวยแต่เราก็จะรูดอีกทีนึงนะครับเราจะรูดอีกทีนึง เพื่อให้คมไปเลยปึ๊บ สมัยก่อน เราไม่มีเฟี้ยมอลูมิเนียมครับเราจะใช้เฟี้ยมไม้ ช่างสมัยก่อนเขาก็เลยใช้ไม้เนี่ยครับในการเชน แต่เดี๋ยวนี้พอ เรามีเฟี้ยมสำเร็จรูป เราก็ไม่ได้ใช้และเราก็มีสามเหลี่ยมที่เป็นอลูมิเนียมเราก็เลยไม่ได้ใช้ไม้